สวัสดีครับคุณอยู่กับช่อง minearea คุณอยู่กับผม ไมค์ครับ คอมิกของเราในวันนี้คือ Predator versus. judgedredd versus Alien เรียกว่าเอา iconic ทั้ง สาม ตัวมาเจอกัน ทั้งมันทั้งโหดทั้งเท่ครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชม ยาน Predator ตกมายังโลก Predator ตัวหนึ่งบาดเจ็บสาหัส โดยปกติแล้ว Predator จะเป็นผู้ล่าถูกไหมครับ แต่มาครานี้มันโดนล่าซะเอง ที่คุณเห็นคือมนุษย์ครึ่งสัตว์ครับ เรียกง่ายๆว่าไฮบริด พวกมันเป็นผลงานจากนักวิทยาศาสตร์สุดบ้าคลั่ง อย่างดรไรสแตน หลังจากที่มันจับ Predator ได้ไฮบริดก็ค้นพบยานของ Predator ภายในยานมีทั้งอาวุธแล้วก็ trophy มากมาย พวกมันเลยตัดสินใจจะเอา Predator ที่จับมาได้ไปให้ด็อกเตอร์ ที่นอกเมืองเมกาซิตี้ ตุลาการทั้ง สี่ คนกำลังมุ่งหน้าไปที่บาร์แห่งหนึ่ง นำทีมโดยตุลาการเดรด สอง ตุลาการแอนเดอร์สัน สาม ตุลาการแม็กคลี สี่ ตุลาการกิลลิแกน ตุลาการทั้ง สี่ คนมาเพื่อจับผู้ก่อการร้ายที่หนีมาหลบอยู่นอกเมือง พอมาถึงนะครับ พวกเขาก็เดินหาจนทั่วบาร์แต่ก็ไม่เจอ กิลลิแกนจึงเข้ามาบอกเดรดว่าบางทีไอหุ่นเจ้าลัทธิมันอาจไม่อยู่ที่นี่ก็ได้นะ แอนเดอร์สันเธอมีพลังจิตครับ เธอจึงใช้มันเพื่อหาตัวคนร้าย เมื่อเธอใช้พลัง เธอก็รู้สึกถึงความกลัวมากมาย แปลว่าคนร้ายอยู่ที่นี่ และพวกมันก็กลัวตุลาการ เดรดบอกกับแอนเดอร์สันว่าเรื่องแค่นี้ผมไม่ต้องการใช้พลังจิตของคุณหรอก ผมได้กลิ่นพวกมัน พวกคลั่งลัทธิซ่อนตัวใต้ภาพโฮโลแกรมครับ พอความแตกชาวลัทธิก็เข้าโจมตีตุลาการ มีคนร้ายคนหนึ่งวิ่งหนีไปนอกบาร์ เดรสจึงใช้กระสุนจับความร้อนยิงใส่มันครับ หลังจากนั้นเขาก็เค้นถามคนร้ายว่าไอหุ่นเจ้าลัทธิมันไปมุดหัวอยู่ที่ไหน คนร้ายก็ตอบว่าแกพลาดแล้วล่ะ ท่านเมสสิยาของเราส่งพวกเรามาหลอกล่อพวกเอง ป่านนี้ท่านหนีไปไกลแล้ว ซึ่งก็จริงครับไอหุ่นเจ้าลัทธิมันหนีเข้าไปในดินแดนต้องสาป เจ้าของร้านบาร์ก็บอกว่าพวกคุณน่ะตามหุ่นนั่นไปไม่ได้หรอก ใครที่เข้าไปในดินแดนแห่งนั้นไม่เคยได้กลับออกมา ซึ่งตุลาการเดทก็ตอบว่าฉันคือกฎหมาย ณห้องแลบของดรไลส์เขาก็เอากะโหลก xenomorph มาตัดแต่งพันธุกรรมจนได้เป็น facehugger แล้วด็อกเตอร์ก็เอา facehugger ไปแพร่ตัวอ่อนใส่ Predator ระหว่างที่กำลังทำการทดลองนะครับไฮบริดก็เข้ามาบอกด็อกเตอร์ว่าตอนนี้เรามีปัญหาแล้วครับท่าน หน่วยลาดตระเวนของเราอ่ะเจอผู้บุกรุก ซึ่งก็คือตุลาการทั้งสี่คนเนี่ยแหละครับด็อกเตอร์จึงสั่งลูกน้องว่าไปจับตัวตุลาการมา ฉันมีแผนแล้วล่ะ ว่าจะทำยังไงกับพวกมัน ลูกน้องก็พูดเสริมอีกว่าไม่ใช่แค่ตุลาการครับที่เป็นตัวปัญหา ที่ผมพูดถึงยังมี Predator ทั้งสี่ตน Predator ทั้งสี่นำทัพโดยบูซู Predator ที่เคยล่าบนโลกมาก่อนหน้านี้ พวกมันทั้งสี่มาหาเพื่อนที่พวกไฮบริดจับไป มันแกะรอยจนรู้ว่าณที่แห่งนี้เกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้าที่ Predator จะมา ตุลาการทั้งสี่ออกตามล่าหุ่นเจ้าลัทธิ เดดใช้ปืนหัวระเบิดยิงใส่เจ้าหุ่นจนมันแทบขยับไม่ได้ ในจังหวะที่เดรดจะยิงปลิดชีพหุ่นนะครับ พวกไฮบริดก็เข้าโจมตี พวกมันอัดตุลาการจนหมดสติ แล้วก็อุ้มไปให้ด็อกเตอร์ ซึ่ง Predator ก็แกะรอยจนรู้เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับ มันรู้ว่าที่นี่นั้นอันตราย Predator เลยเข้าสู่โหมดพรางตัวณห้องแลบตุลาการเดดได้สติเป็นคนแรก เดรดเขาเคยตามล่าด็อกเตอร์มาก่อน ในอดีตที่เมืองเมกาซิตี้เมริซาบ็อกเคยมีโรคระบาดเกิดขึ้น เด็กๆก็ต้องได้รับยาวัคซีน แต่ด็อกเตอร์ดันฉีด ดี เอ็น เอ Fuser ให้เด็กๆ แล้วด็อกเตอร์ก็ยังไม่หยุดแค่นั้นครับ เขาจับเด็กเป็นตัวประกัน และต้องการจะทำลายเมืองเมกาซิตี้ ตุลาการเดดเลยขึ้นไปยิงเขา ยิงแสกกระบาลเลยครับ เดดก็สงสัยว่า เอ้ยด็อกเตอร์ทำไมแกถึงยังมีชีวิต ตอนนั้นฉันยิงแกทิ้งไปแล้วนี่ ด็อกเตอร์เลยเล่าความจริงให้ฟังว่าเขาอะฉีด ดี เอ็น เอ ของตัวเองให้ผู้ชายคนหนึ่ง เพื่อให้ชายคนนั้นมีรูปร่างหน้าตาเหมือนเขา ใช้เป็นตัวหลอกนั่นแหละครับ ด็อกเตอร์ไลท์ยังบอกอีกว่า ฉันได้ลองตัดแต่งพันธุกรรมมนุษย์กับแมลงหลายชนิด ซึ่งมันอันตรายแล้วก็ไม่คงที่ เขาจึงลองตัดแต่งพันธุกรรมกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งด็อกเตอร์เคยคิดว่ามัน perfect แล้ว จนกระทั่งสิ่งที่ดีกว่าตกมาจากฟ้า นั่นก็คือกะโหลกของ xenomorph ครับ มันมี ดี เอ็น เอ ที่สมบูรณ์แบบ ด็อกเตอร์เลยเอา ดี เอ็น เอ ของ xenomorph ฉีดใส่ตุลาการกิลลิแกน ทันทีที่ได้รับสารกิลลิแกนก็กลายสภาพ หลังจากนั้นด็อกเตอร์ก็เอา facehugger ไปปล่อยตัวอ่อนใส่ตุลาการแม็กคี ไฮบริดตัวหนึ่งเดินมาบอกด็อกเตอร์ว่าตอนนี้เรามีปัญหาอีกแล้วครับ ที่ด้านนอกแลบ Predator กำลังบุกเข้ามา ด็อกเตอร์เลยต้องรีบหนีครับ เขาสั่งให้ลูกน้องย้ายตัวแอนเดอร์สันเพื่อที่จะให้เธอ fuck queen alien ส่วนเดรดด็อกเตอร์จะปล่อยให้ตายในห้องแลบ คุณจำหุ่นยนต์เจ้าลัทธิได้ไหม มันยังไม่ตายครับ แล้วมันก็คิดว่าอยู่ๆที่พวกไฮบริดโผล่มาอัดตุลาการเป็นความช่วยเหลือจากพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เขาทำในสิ่งที่ต้องการ นั่นคือปลดปล่อยความเกลียดชังใส่มนุษย์ ณห้องแลบเดรดพยายามดึงสติกิลลิแกน กิลลิแกน ถึงนายจะโดนฉีด ดี เอ็น เอ แต่ในตัวนายก็ยังมีบางส่วนเป็นตุลาการ พูดไม่ทันขาดคำครับ กิลลิแกนก็เข้าโจมตีเพลดเลียน แล้วเหวี่ยงมันจนกระเด็น หลังจากนั้นกิลลิแกนก็มาช่วยเดดเดรดก็สงสัยครับแอนเดอร์สันนี่คุณอยู่ในหัวกิลลิแกนเหรอแอนเดอร์สันก็ตอบว่าใช่แค่ตอนนี้นะฉันสามารถชี้นำความคิดของเขาได้บางส่วนถ้าเขายังมีความเป็นมนุษย์อยู่ซึ่งไอความเป็นมนุษย์ที่ว่ามันหายไปเร็วมาก เมื่อเดรดได้ยินแบบนั้นเขาเลยอุ้มแม็กคีแล้วก็หนีออกมาด้านนอก ที่ด้านนอกแลบนะครับมันเต็มไปด้วยศพของไฮบริด Predator ยิงฉมวกฆ่าแม็กคีเพราะ Predator รู้ว่าถ้าปล่อยไว้อะไรจะเกิดขึ้น เดรดก็โมโหสิครับเข้ามาซัด Predator จนเขาได้ยินเสียงห้ามมวยจากแอนเดอร์สันเมื่อเดรดเห็นแอนเดอร์สันน่ะเดรดก็สงสัยครับเออแอนเดอร์สันคุณถูกด็อกเตอร์จับตัวไปไม่ใช่เหรอแอนเดอร์สันก็ตอบว่าใช่ค่ะแต่พอออกมาจากแลบอ่ะก็เจอกับ Predator พวกด็อกเตอร์ก็เลยยอมแพ้แล้ว Predator ก็เอาพวกด็อกเตอร์ไปขังไว้บนยานโดยให้ Predator ตัวหนึ่งเป็นคนเฝ้า เดรดก็ข้องใจครับว่าทำไม Predator ถึงปล่อยให้ด็อกเตอร์มีชีวิตแอนเดอร์สันเลยให้เหตุผลว่าพวกมันน่ะมีวัฒนธรรมที่ซับซ้อนมันจะไม่สังหารเหยื่อที่ไม่คู่ควรซึ่งพวกด็อกเตอร์ยอมจำนนพวก Predator เลยเห็นว่าไม่คู่ควรครับด้วยความสงสัยเดรดเลยถามแอนเดอร์สันว่าคุณคุยกับพวก Predator รู้เรื่องหรอเธอจึงตอบว่าคุยไม่รู้เรื่องหรอกแต่ฉันสามารถสื่อสารผ่านจิตได้เดรดได้ยินแบบนั้นก็พอเข้าใจครับเขาเลยส่งปืนให้แอนเดอร์สันและพูดว่าถ้างั้นเราไปจับไอ้หมอโรคจิตกันระหว่างเดินกลับไปที่ยานแอนเดอร์สันก็สัมผัสได้ถึงแม็กคลีแม็กคีกับเพรเดเลียนเข้าโจมตี Predator Predator อีกตัวจึงเข้ามาช่วยครับนั่นทำให้มันโดนเลือดกรดเต็มๆ Predator แอนเดอร์สันแล้วก็เดรดจึงช่วยกันยิงเพรเดเลียนและแม็กคีจนตาย หลังจากยิงเสร็จเสียงจากยาน Predator ก็ดังขึ้นเป็นเสียงของด็อกเตอร์ครับแอนเดอร์สันก็งงนะเฮ้ยเราขังแกไว้แล้วนี่แกหนีออกมาได้ยังไงด็อกเตอร์ก็ตอบว่าหนีมาได้สิเพราะความช่วยเหลือจากเพื่อนใหม่ยังไงล่ะไอหุ่นยนต์คลั่งลัทธิอ่ะมันต่อสายตรงทำให้ขับยานของ Predator ได้แล้วด็อกเตอร์ก็ได้ปล่อย facehugger ใส่พวกไฮบริดตอนนี้ด็อกเตอร์กับหุ่นคลั่งลัทธิเขามีไฮบริด xenomorph อยู่เต็มท้ายยานและตอนนี้ทั้งสองคนกำลังมุ่งหน้าไปเมืองเมกะซิตี้พร้อมกับกองทัพแห่งความตายเพื่อมอบมันให้ทุกคน ไม่นานนักด็อกเตอร์กับหุ่นยนต์ก็มาถึงเมืองเจ้าหุ่นบอกให้สาวกออกมารวมตัวกันเขาจะมอบความรุ่งโรจน์ให้แต่เขาไม่ได้บอกสานุศิษย์ว่าจะมีชีวิตรอดด็อกเตอร์กับหุ่นปล่อยไฮบริด xenomorph ใส่สานุศิษย์เพื่อเป็นการเริ่มต้นด็อกเตอร์มองว่าสิ่งที่มนุษย์เป็นหรือว่าไฮบริดอ่ะมันยังไม่ดีพอจนกระทั่งเขาได้ ดี เอ็น เอ ของ xenomorph เป้าหมายของด็อกเตอร์จึงบรรลุด็อกเตอร์ฉีด ดี เอ็น เอ xenomorph ใส่ตัวเองหลังจากนั้นเขาก็ยิงหุ่นเจ้าลัทธิทิ้ง เดรดกับแอนเดอร์สันนั่งยาน Predator อีกลำมา เมื่อมาถึงเมืองเมกาซิตี้ เดรดก็วอไปหอบังคับการครับ เดรดบอกว่าเราต้องการกำลังเสริม เราต้องการทุกสิ่งที่มีไปที่เขตเอ็มบล็อกเพื่อสกัดกั้นภัยคุกคาม ตอนนี้มีสองอาชญากรที่บรรทุกสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว หอบังคับการก็ตอบว่าจากการที่เราสแกนยานของคุณนะเดรดคุณขับยานที่ไม่ได้ลงทะเบียน บรรทุกสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้จัก เอ็มบล็อกอะไม่เห็นมีอะไรเลย มีเพียงแค่เสียงประหลาด พอเดรดได้ยินแบบนั้นก็ร้อนใจใหญ่ครับ เสียงประหลาดที่ว่าคือพวก Alien แล้วที่ไม่มีคนรายงานคุณน่ะเป็นเพราะว่าพวกเขาอะตายหมดแล้ว สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มันอันตรายแล้วก็เคลื่อนไหวได้เร็วมาก แต่ดูเหมือนว่าหอบังคับการจะไม่ใส่ใจในคำพูดเขาครับ หอบังคับการพูดแต่เพียงว่าเราจะส่งหน่วยจับสัตว์ไปจัดการ ซึ่งแค่นั้นมันไม่พออยู่แล้วล่ะ แอนเดอร์สันเลยพูดว่าเดรดคุณวางสายเถอะ คุยไปก็ไม่ได้อะไรหรอก ณ ตอนนี้มีเพียงตุลาการกับ Predator เท่านั้น ที่จะหยุดยั้งมหันตภัยที่เกิดขึ้น ทั้งสองฝ่ายจึงต้องร่วมมือกันจากอุดมการณ์ที่แตกต่าง Predator มาเพื่อล่าเกียรติยศ แต่ตุลาการมาเพื่อปกป้อง เมื่อยาน Predator ลงจอด พวกเขาก็พบว่ามีซากศพมากมาย เรียกว่ามันคือการสังหารหมู่ก็ได้ครับ Predator สื่อสารกับแอนเดอร์สันว่าที่นี่มีเลือดเยอะมาก แต่มีศพน้อยกว่าที่คิด เดรดก็สงสัยครับว่าทำไมล่ะ xenomorph มันฆ่าแล้วก็กินอย่างนั้นหรือ ยิ่งเดินสำรวจทั้งสี่ก็ยิ่งเจอไฮบริด xenomorph ออกไล่ทำร้ายประชาชน พวกเขาเลยร่วมมือกันฆ่ามันครับ เดรดก็สังเกตเห็นว่าบางครั้งไฮบริด xenomorph จะจับผู้คนไปที่โกดังร้าง เมื่อพวกเขาตามไปก็พบกับรังของมันครับ ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยไข่ของ facehugger เดรดจึงสั่งการทุกคนว่าให้อยู่ใกล้กันไว้ เราต้องหาต้นตอให้ได้ว่าไข่มาจากไหน เดินสำรวจไปพักหนึ่งทั้งสี่คนก็โดนไฮบริด xenomorph ดักโจมตี Predator โดนแทงทะลุจากด้านหลัง แอนเดอร์สันกับเดรดก็โดนอัดจนแทบจะสู้ไม่ได้ ตอนนี้เหลือ Predator ตัวสุดท้ายครับที่ยังพอสู้ไหว มันเลยเข้าต่อสู้กับไฮบริด xenomorph เพื่อยื้อเวลาให้ เดรดเลยใช้จังหวะนั้นแหละ ยิงกระสุนปืนไฟเผาไฮบริด xenomorph ในช่วงชุลมุนน่ะแอนเดอร์สันวิ่งมาผิดทางครับ ซึ่งเธอจะกลับไปทางเก่าก็ไม่ได้ เพราะ facehugger มันไล่ตาม เธอจึงวิ่งหนีจนมาเจอกับ queen alien เมื่อแอนเดอร์สันเห็นก็รู้ในทันทีว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือด็อกเตอร์ที่เอา ดี เอ็น เอ xenomorph ฉีดใส่ตัวเอง กว่าเรื่องจะเลวร้ายไปกว่านี้ เดรดก็ใส่ชุด Predator แล้วก็ใช้โหมดล่องหนเข้ามาช่วยเธอ เดรดยิงทุกอย่างที่เขามีใส่ด็อกเตอร์จนเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่แล้วเดรดก็พาแอนเดอร์สันหนีครับระหว่างทางที่หนีอ่ะเดรดเขาก็เดินยิงไข่ยิง facehugger ไปเรื่อยๆเดรดยิงจนตึกทั้งหลังอ่ะมอดไหม้ในเปลวเพลิง หลังจากเสร็จเรื่องเสร็จราวทั้งหมดนะครับเดรดก็รายงานไปที่ห้อง control ว่าพวก Alien ถูกกำจัดหมดแล้วให้คุณส่งหน่วยแพทย์หน่วยดับเพลิงแล้วก็หน่วยเก็บกู้มาทำความสะอาดด้วยหลังจากนี้นะคุณเตรียมหาคำอธิบายไว้ด้วยว่าทำไมคุณไม่ส่งกำลังเสริมมาตามที่ผมบอกในศึกครั้งนี้ Predator รอดอยู่ตัวเดียวนะครับเดรดบอกกับมันว่าถ้าแกอยากจะเก็บ trophy อยากเก็บอะไรก็เอาไปแล้วก็ไปบอกคนของนายด้วยว่าอย่ากลับมาที่โลกอีกที่นี่ฉันคือกฎหมาย ถ้าคุณชอบสปอยคอมิก Alien Predator กดติดตามไว้ได้เลยครับตอนนี้แอดไมล์เปิดช่องใหม่ด้วยนะครับชื่อว่าช่องไมล์อาถรรพ์ช่องที่แอดจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีเรื่องสยองขวัญยังไงฝากกดติดตามด้วยนะขอบคุณครับ